อุ้ย ก้อนอะไรวะเนี่ย อุ้ย นึกว่าก้อนอะไรดำๆ <laughs> โอ้โหขอโทษขอโทษ มันมืดแม่มองไม่เห็น เหยียบ เหยียบตีนไป หืม แม่ก็นึกว่าก้อนอะไรมันมืด อ้าวเฮียกี้นี่หว่า เอ้ย ไม่เงยหน้าไม่รู้เหยียบไปนะเนี่ยฮะมันนอนมืดๆอยู่ตรงนี้ นี่ ขนเงางามมากช่วงนี้ เป็นลุงบำรุงสรีระดีเยี่ยม นี่ดูขน ขนเฮียกี้นะ นิ่มมาก นิ่มมาก ลื่น แล้วก็แบบว่าช่วงนี้ก็อุ้ย เฮียกี้เฮียกี้ลงพุงลูก โอ้โห หนูไม่ได้ท้องใช่ไหม หนูจะเป็นผู้ชายลงพุงไม่ได้นะลูกตอนนี้ หนูต้อง อันนี้เฮียกี้นะคะ เฮียกี้เป็นสุนัขเพศผู้ ไม่ได้ท้อง ไม่ได้ไม่ได้ท้องแต่อย่างใด คือแบบอิ่ม อิ่มสุดๆ เขาเรียกว่า ตอนนี้กำลังฮิตผู้ชายลงพุง ใช่ไหมไอ้จีดี้ผู้ชายลงพุง เออดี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  อิ่มจัด ไม่อิ่มจัด ไม่เลิก อิ่มอิ่มอิ่มช่วงนี้ต้องรักษาความหล่อนิดนึง ต้องหล่อต้องฟิตต้องเอ็ดนะ นะ อันนั้นนี่ อันนั้นนี่ รักนะลูกนะ